หากมีใครถา
ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับข้างหลังไม่มีคนอยู่
มว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย
วอยี่สิบได้แล้วครับ
แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน
อืม ขอชมเชยตำรวจสังขบุรีและทหาร
คือบ้านหลังนี้ ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน
เดี๋ยวเรามาดูนะเปิด เปิดดู
ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน
เฮ้ยเป็นไร
เราก็คือไทยด้วยกัน
โดนกาวป่ะ
มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้
เปิดเลย
จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ให้แก่อายุติธรรม
เปิดเลยเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก นี่นะครับต้องขอบใจ ตำรวจสังขบุรีแล้วก็ทหารนะครับแล้วก็อาสานะครับ ที่สามารถตอนนี้วอยี่สิบมาแล้ว สิบสี่คนนะครับข้างหน้าเนี่ยเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียว นี่ดูนะข้างหลัง คุมมาอย่างดีเลยนะเนี่ย อันนั้นสิบสี่คน โอเคแค่นี้นะสวัสดีครับ